ใบสีดาเจ้าอยู่ในบ้านนี่บ่มีผู้ปลูกแม่พ่อใหญ่หายากยากอยู่นี่
มึงเสือมายังก่อนใบบักธิดาหั่น
เขาว่าจะเอาไปปลูกผมพ่อใหญ่ข้างหน้ามันบางเบิดแล้วนี่
โอ้ยถ้ามึงอยากปลูกผมไม่เรียนกูสิบอกวิธี เออได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้
มึงบ่ต้องไปเอาใบสีดามายองให้มันเสียเวลา
วิธีไหนล่ะพ่อใหญ่
ยามเมียนอนหั่น บ่ว่าจะเป็นยามมื้อเว้นหรือยามมื้อคืนก็อย่า เออมึงเอา หัวมึงหมองผมบางๆนี่ ไปดุดไปดุดซุมือโลด เออไปไทยซุมือ เออเดี๋ยวมันก็เกิดเอง
เฮ้อ เอาหัวไปดุดหยังพ่อใหญ่
โอ้เอาหัวไปดุดของเมียหั่นแหม
เอาหัวไปดุดของเมียว่าติพ่อใหญ่
เออเมียนหั่นแหล้ว
อันดุดจักเจียล่ะพ่อใหญ่
เว้ย ก็ดุดจนกลัวมันสิโป่งพู้นแหล้ว เออดุดเช้าดุดแลงโลด เออว่าแต่เมียนอนหั่น หัวไถเข้าไปเลย
ข้าท่านข่อยไปออกดอกใบสีดานั่น ข่อยสิเอาวิธีของเจ้าหั่นล่ะพ่อใหญ่
เออเออ
ได้ผลแท้นะพ่อใหญ่นะ
เฮ้ยได้แล้วเนาะ โอ้มึงสิบ่มั่นใจอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แม่นหยังเดี๋ยวนี้เจ้าของ คือกุ๊กกุ๊กกุ๊กกัวอยู่แท้ เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดอุ้ย
โอ้ยข่อยว่าสิปลูกผม
เอ้าปลูกผมหยังคือเฮ็ดจังซี่
โอ้ยพ่อใหญ่ศูนย์มันแนะนำเนาะ
แนะนำอีหยังแนะนำจังใด
โอ้ยพ่อใหญ่ศูนย์เพิ่นแนะนำเพิ่นเนี่ยเอาหัวนี่ถุยของเมียนซุมื้อซุมื้อนี่ผมมันสิเกิดแล้วว่าหั่น
ฮะว่าจังไดก็เอาหัวมาถุยของเมียมาติ
เออหลายคนเพิ่นก็ว่าจังซั่นล่ะ ถุยซุมื้อซุมื้อนั่นผมเกิดเลยว่าซั่นเขาเจ้าว่าหั่น
โอ้ยสิเป็นมึงสัวเนาะเฒ่าป่านนี้ยังเห็นเขาเจ้าตัวได้อยู่ ให้มันสิเกิดมันเกิดเต็มปากมึงแล้ว
เอาพ่อใหญ่ศูนย์ถัดมาแต่ไสเนาะบาดนี่ มาแต่ไสพ่อใหญ่
โอ้ยข่อยมาตะวัดป่าตัว
โอ้ เอาเจ้าไปอีหยังล่ะวัดป่านั่น
อันข่อยไปถวายเงิน อันข่อยถือเลขตัว
โอ้
อันฝันดีเซนเด้เดี๋ยวนี้นอนหน้าหัน
ฝันดี
เออ
ถือหลายปันไหนล่ะพ่อใหญ่
ถือสองพัน
คุณน่ะ
โอ้สองพันพุ่นน่ะ
เออ
มันนี่เจ้ามือมันโกงคอยไหม
อุ้ย โกงจังได
โอ้ยถือสองพันน่ะมันให้คอยพันเดียว
นั่น
อันเพิ่นว่าเลขมีปัญหาพะนะ
เอาคือว่าจังซั่นบัดที่นี่
โอ้ยมันบ่มีปัญหาดอกเลขหั่นคนน่ะนะมันมีปัญหาอยู่เดี๋ยวนี้เอาเงินพันไปคืนให้แล้ว
เอาเงินไปคืน
โอ้ยก็คืนละเนาะ จ่ายบ่เต็มเว้ย อันคอยไปฮอดเนาะ เอาเงินพันหมู่เจ้าขึ้นไป เอาเงินยี่สิบแปดบาทคอยขึ้นมาว่าซั่นดอก
โอ้เขาเอาบ่ล่ะ
เอาให้แล้ว
เอาเงินพันขึ้นไปเอายี่สิบแปดบาทก็ขึ้นมา
เออ
โอ้ย มันจังไหนก็เดี๋ยวนี้มันเจ้าเสียเปรียบหรือเขาเสียเปรียบ
พ่อใหญ่ เจ้าเอาพันหนึ่งก็สิบ่ใครก็ยี่สิบแปดบาทอยู่บ่
ไม่ ไปจะยอมเสียเปรียบคนบ่เจ้าว่าหั่น
โอ้
ไม่ยี่สิบแปดบาทข่อยเนาะ
เออ
ข้อยก็เลยเอาไปถวายวัดป่าเมื่อกี้
เว้ย ถวายเท่าไหร่ล่ะ
อันยี่สิบแปดบาทนั่นแหละ <laughs> มันมีเท่านั้นเนาะ
โอ้ย
อันอยู่วัดป่านั่นมีองค์เดียว
บ่
เออหลวงปู่บ่เห็นนี่เห็นแต่เณรน้อยอยู่หั่น
เอา
ข้อยก็เลยว่าไปถวายเพิ่นเนาะ อันข้าแต่เณรสงฆ์ผู้เจริญมาสนอก บ่มีพระเนาะมีแต่เณรเนาะว่าซั่นตัว
โอ้ข้าแต่เน้น ข้าแต่เน้นสงฆ์ผู้เจริญ
เออ เออข้าแต่เณรสงฆ์ผู้เจริญมาสนอก
โอ้ย
แต่แม่นความเล่า
เออบ่มีพระเนาะ
เออเณรกับหัวพ่อเณร
เออพ่อใหญ่มื้ออื่นตุข่อยว่าสิซื้อเนื้อออกไปกินข้าวปลาหน้าเจ้าเด้อเจ้าอยู่บ่มื้ออื่นนั่น
โอ้สิซื้อเนื้อไปก้อย
แม่น
เออไปก็ไปตัว ไม่ได้ยากได้ล่ะ
เออ มันร่มเย็นดีเนาะเกด
แม่น
อืม
ร่มเย็นสวยๆอยู่พุ่นแต่บรรยากาศดีขนาด
อันบักพริกข้าวคั่วก็มีอยู่ตัว
อ่าบักพริกข้าวคั่วนี่รู้สึกว่าเออสิบ่มีดอก
เอาบ่มีก็บ่เป็นหยังสันทุกข่อยสิเอาไป
เออ
เออ
เออเออซื้อไปน้ำโลด
อันบักนาวต้นดกๆหั่นก็มีอยู่ตัวแม่นบ่หรือจังได
เออบักเน่านี่รู้สึกว่ามันสิเหมือนเราละ
เอ้า
เออไอ้ซื้อไปน้ำโลด
ของบักนาวอันนั้นเดสันจุรสเด
ผงชูรสนี่รู้สึกว่าสิหมดเมื่อวานนี่
อันนั้นเดมีกับเสียงยังบ่สัน
ก็มีกับเขียงนี่ยังอยู่ดอก
หรือว่าแม่นมันยังอีกสิได้
โอ้ยบ่ได้กินเนาะมีกับเขียงเนาะ
การกินก็สิบ่มีดอกติก็สิบ่ยังดอกโอ้
เออ อืม
เอาสนะสมควรสิซื้อไปเบิดดอกสนะ
เออซื้อไปโลด
เว้าอยู่นี่ มีแต่แนวเบิดเบิดต้นนี่ โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ฝนตกดีคักเนาะ
แม่นอันปลาก็คือสิหลายอยู่เด้เนาะเขาเจ้าไปตึกสะดุ้งบักหลายหนึงแม่เห็นหมู่บ้านนี่แหม่
บ่
เออ
โอ้ยเว้าพื้นป่าพ่อใหญ่ ป่านะเจ้าว่ามันมันลงพอแห้งแล้วบ่
โอ้ยจะบอกเรื่องปลาหั่น
เออ
อันฝนตกใช่ไหมมันเป็นแต่อ่อนซ้อนครับ
อาดแม่นอีหลี
มันเป็นข้อห้อมเนาะหน้าข่อยเนาะ
เออ
เออ
เออน้ำผู้ใช้มันก็มาร่วมหัน ใช้ตรงหันได้มือละองค์
อู้
โอ
ได้มือละโอ่งคุณบอก
้
เออปลาหัน
เจ้าอย่าเอาไปผู้ใดเด้อ
อืม
ข่อยสิมารับเอาไปขาย
โอ้ยว่าจะเฮ็ดปลาแดกอยู่ก็ไปขายไปตี
แม่น
โอ้ยก็ได้การให้แล้วเนาะ
เออ
ปลาคอปลาดุกนี่สารพัดปลาโลก
เกตพอดีแล้วเขาออกไป
โอ้ อืม
เออ
รับป่าน้ำเล่า
มันบ่ลงไปมันก็ลงมาหันบนเนาะป่าเนาะ
เจ้าอย่าไปผู้ใดเด้อ
พ่อใหญ่ อย่าฝากไปขายผู้อื่นเด้อเอาไว้หมู่คอยอืม
เออ บ่ยากเด้อคันได้ปลาหัน
อืม
เอา
เว้าอยู่นี่มันถือกหยังเกาะ
มันบอกบอกถูกฟังว่าพูดถึงว่าน่ะถ้ามีตรงน่ะมันสิได้หลายในมือละองค์พุ่นน่ะ
มันมีตรง
เอา
เออ
เว้าอยู่นี่นี่มันถือกตรงเจ้าบ่
บ่บ่ทันได้เฮ็ดตรงบอกถูกฟังซื่อๆ
เออ เอาเว้าอยู่นี่บ่ทันได้เฮ็ดบ่ตรงเดี๋ยวนี้
บ่แล้วเนาะบ่ทันมีเงินซื้อเนาะ
อืม
จังว่าว่าสิมายืมเงินเจ้าหั่นล่ะ
เออ
<laughs>
โอ้ย ความเว้าแล้วว่าได้ป่ามือละองค์ละองค์ บัดนั้นล่ะบ่ทันได้เฮ็ดฮอดตรงอยู่ โอ้ย
สิมายืมเงินยายจง
เออ เอาบ่มีเนาะ <laughs>
อ้าวแม่ว่าไปซื้อเนื้อมาลาบไปโดนแล้วเด้ยังบ่ทันได้มาอยู่
อ้าวมาแต่ไส
โอ้ยก็น้องเฒ่าอยู่เฮือนนี่ล่ะเรามามื้อวานนี่ มายามว่าผิดกันกับเมียว่าซั่น
โอ้บ่
อืม
อืมห่วยข้อยก็ว่าเอาอยู่ก็อยู่ตัวสิเป็นอีหยังเนาะ ว่าอยากกินลาบข้อยก็ให้เงินไปซื้อ บอกเอารถไปก็ว่าร้านค้าอยู่นี่เฮ้ยเราหาร้านค้าบ่เห็นบ่
ห้วยลาดมันก็อยู่โล่งๆนึงได้ล่ะไปก็สิพ้อรถตัว
เออนี่นะอยู่ปากทางนี่แม่เนาะ
สิบ่เห็นจังได
ชมพ่อมาแล้วเด้ข่อยว่า เอานั่นดิ มาพอดี เอาแม่จะไปเฮ็ดอีหยังอยู่คือไปโดนแท้
โอ้ยมันก็ไกลเนาะ
โอ้ยไก่มันก็บ่โดนดอกซ้ำนี่หนึ่งขี่รถมาพอสิบนาที
ก็บ่โดนแล้วกันขี่รถนั่น
ห่วยเว้าอยู่เดี๋ยวนี้เจ้าบ่ได้ขี่บ่รถนั่น
บ่ข้อยจูงเอา
จูงเอา
เอารถเป็นหยังมันเบิดน้ำมันบ่
บ่
เอารถเจ้าเสียติ
บ่
เอาเจ้าคือบ่ขี่ซะน่ะ
ข้อยขี่บ่เป็ น
โอ้ยเอาเอ้ยเจ้าขี่บ่เป็นเจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
เจ้าบอกคอยเอาไปเนาะโอ้ย
ไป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 ลาบสิเฮ็ดจังไดกินก็เฮ็ด ไปลาบมาสู้กันเช้าเกตแล้วกินได้นี่
เออถ่ายจะเข้าเด้อ
มันเป็นแต่นายเนาะเอาข่อยก็ได้ขี่บ่เป็นก็ว่าขี่บ่เป็นแล้วก็แล้ว
คนอิหยังก็จะเป็นสื่อเนาะขี่บ่เป็นก็สิบ่จูงไปจูงมาบ่ยายเบิ่งดู
ก็จักสั่นตัว
โอ้ยเนาะ
แต่พอมันโดนกระโดด
จะเป็นเป็นจังซี่บ่เมียเราจัง